นะ นี่นะครับ วางมีดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งงัดเนื้อขึ้นมาแบบนี้นะครับเนาะ ผมจะแล่แบบว่าไม่ตัดหัวเนาะคุณพี่จ๋านะครับเนาะ เราตัดหัวแล้วแล่ก็ได้คุณพี่เนาะอยู่ที่พี่ๆถนัดแต่ว่าของผมเนี่ยจะติดกระดูกเนี่ยน้อยมากเลยผมบอกนี่นะครับ นี่นะครับเผื่อไปทำลาบนะครับปลานิลหนึ่งตัวได้หลายเมนูพี่ๆจ๋านะครับอันนี้แล่เนื้อสวยๆนะครับ นี่ นะครับ ฝั่งที่แล่จะเป็นลักษณะประมาณนี้คุณพี่จ๋าประมาณนี้นะครับ มาเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็แล่จากหางขึ้นมานะครับ แบบนี้ นะพี่ นะครับ อย่าวางมีดให้ชิดกระดูกมากจนเกินไปเนาะมันจะได้ไม่เป็นเสี้ยนกระดูกพี่ๆนี่ชิ้นที่สองจ้ะ พี่ๆท่านไหนชอบก็กดหัวใจรัวเข้ามานะครับพี่ๆจ๋ามันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้หนึ่ง สองนะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะ เอาท้องออกแบบนี้นะครับ
โลละ80ค่ะพี่
นี่นะครับ นี่พี่ๆจ๋า นี่คือพุงปลานิล กระดูกมันก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้เอาไปต้มยำได้ครับ เรียบร้อยนะจ๊ะพี่